เดี๋ยวนี้นะเขาไม่มีใครมานั่งแพ็คเองแล้ว เพราะว่าเขาใช้บริการ Fulfillment มึงรู้จักไหม Fulfillment
นี่นั่งแพ็คของอยู่หลังเขาหรือเปล่าเอ่ย นี่นั่งแพ็คของอยู่หลังเขานั่งแพ็คของอยู่หลังเขาหรือเปล่าเอ่ย
ฮัลโหลมึง ไอ้ fulfillment ที่มึงเคยแนะนำกูอ่ะคือเจ้าไหนนะ
Sokochan ไงมึง
หรอ โอเคเดี๋ยวกูลองดูก่อนนะ โอเคขอบใจมากมึงกูอยากหาคนช่วยแพ็คสินค้าว่ะ เอา fulfillment ละกัน เอาราคาถูกด้วย เฮ้ยเจอแล้ว คลังสินค้าออนไลน์อันดับหนึ่ง เฮ้ยออเดอร์ละห้าบาท โคตรถูก โทรหาเลยดีกว่า
ฮัลโหล Number One Fulfillment สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สนใจบริการค่ะ
อ่าคุณลูกค้าขายผ่านช่องทางไหนบ้างครับ
ถ้าเราขายผ่าน Shopee Lazada อย่างเงี้ยค่ะ ทางคุณสามารถดึงออเดอร์ให้อัตโนมัติได้ใช่ไหมคะ
อ๋อได้สบายอยู่แล้วครับเพราะทางระบบอะสามารถดึงออเดอร์อัตโนมัติอยู่แล้วครับ
ออเดอร์ฉันเยอะมากเลยนะคะ ทางคุณจะแพ็คทันเหรอ
ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนั้นครับเพราะว่าเราคือคลังสินค้าอันดับหนึ่งเราคือคลังสินค้าอันดับหนึ่ง
แล้วแบบเนี้ยถ้าเกิดว่ามีความเสียหายขึ้นมาค่ะทางคุณจะรับผิดชอบให้เราได้ไหมคะ
โอ้ยคุณลูกค้าไม่ต้องไปกังวลครับเรื่องนั้นน่ะทางเราจะรับผิดชอบอยู่แล้วครับเพราะว่าเราคือคลังสินค้าอันดับหนึ่งครับ
คลังสินค้าอันดับหนึ่ง
โอ้โห สุดยอดมากเลยค่ะ โอเค งั้นใช้บริการค่ะ
เซ็ตหาแน่
เฮ้ย ตั้งหลายวันแล้วทำไมยังไม่ดึงออเดอร์อีกเนี่ย แบบนี้ไม่ได้ต้องต้องโทรหาแล้ว ค่ะทำไมระบบไม่ดึงออเดอร์เลยอะคะ
อ้าวก็คุณลูกค้ายังไม่ได้เอา user กับ password ให้ผมแล้วผมจะเข้าไปดึงได้ยังไงล่ะครับ
อะไรนะคะ ที่บอกว่าดึงอัตโนมัตินี่คือเอารหัสไปทำเองเหรอคะ
อ่างั้นคุณลูกค้าส่ง user กับ password มานะเดี๋ยวผมจะรีบไปดึงออเดอร์ให้เลย
แบบนี้เขาไม่เรียกว่าอัตโนมัตินะคะ ถ้าคุณทำแบบเนี้ยฉันทำเองก็ได้ค่ะ จะไม่ต้องเสียเงินมาจ้างคุณนะคะ
ออเดอร์ละห้าบาทอู้ยังปะล่ำเหลือวะ
เฮ้ย อะไรเนี่ย ทำไมลูกค้าทักมาด่าเพียบเลยอะ เป็นไรเนี่ย เนี่ยค่ะ ทำไมมันมีออเดอร์ที่แพ็คผิดเยอะมาก ออเดอร์ก็ค้างเยอะ ทำไมแพ็คสินค้าผิดเยอะแยะขนาดนี้คะเนี่ยจะทำยังไงคะ
อ๋อครับครับพอดีผมกำลังดึงออเดอร์ให้อยู่ครับอ่าคุณลูกค้าใจเย็นอย่าโวยวายนะครับเดี๋ยวผมประสานทีมให้นะครับว่าทั้งบริษัทมีอยู่คนเดียวเอาไหนนักหนา
มีอยู่คนเดียว เอาไหนนักหนา
โอ๊ย มันพังหมดแล้วเนี่ย รังที่ฉันสร้างมามันพังหมดแล้ว ฉันไม่น่าเห็นแก่ของราคาถูกเลย มึงไอ้ fulfillment ที่มึงแนะนำกูคือเจ้าไหนนะ เนี่ย พอดีกูไปใช้มาอีกเจ้าหนึ่งนะแม่งทำระบบบ้านกูพังหมดเลย
มึงมาใช้เจ้าไหนเนี่ย กูบอกให้มึงใช้ Sokochan มึงพิมพ์ S O K O C H A N